สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอม
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแฝด ยู <laughs> มื้อนี้น้องบอมกับน้องจูกะสีมาตอบทุกทุกคนเนาะที่ทุกคนถามมาว่าเป็นอย่างมือนึงคือบ่ลงสองคลิปเนาะหลายคนถามมาเดี๋ยวมื้อนี้บอมกับยูกะสีมาตอบเนาะขอให้ทุกคนเบิ่งคลิปเฮาให้จบแล้วทุกคนจะฮู้เนาะเป็นอย่างบอมกับยูจึงบ่ได้เฮ็ดคลิปสองคลิปลงต่อมือนึงเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮากะสิอ่าไป
แมน
คางเอ้ยไปสวน
ไปสวนยาง
สวนยางเนาะไปเฮ็ดเวียกอยู่สวนยาง
แมน สาเหตุที่บ่ได้ลงคลิปสองมือก็เพราะอันนี้เนาะทุกคน
เพราะว่าเฮ็ดเวียกช่วยอีพ่อกับแม่ตอนนี้อ้ายก็มาเฮ็ดเวียกช่วยเนาะเพิ่นมาแต่เวียง
แมน ตอนนี้ไอ้กลับมาจากเวียงก็มาเฮ็ดเวียกช่วยแล้วก็น้องแฝดก็เลยว่าพยายามเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ก็เลยว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงอันใกล้สิเซ็งแล้วเนาะแม่นเนาะอยู่เนาะแล้วก็เฮาก็ค้นคว้าบทเรียนได้แล้วก็อ่า
แม่น แม่นแล้วเขาก็
เพราะว่าใกล้ๆนี้เพิ่นจะเซ็งเนาะทุกคนก็เลยว่าบ่ฮู้ว่าอ่าสิได้ขึ้นไปเวียงเมื่อใดเนาะก็เลยว่าสิเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ให้มันแล้วเนาะอิหยังที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะทุกคน
วันที่สิบแปด แม่นเดี๋ยววันนี้น้องจูกับน้องบอมสิไปช่วยอีพ่ออยู่สวนยางอีกเนาะไปช่วยเพิ่นตัดหญ้าแล้วก็ไปขีดยางเพราะว่ามื้อเช้านี้ไปแล้วฝนตกเนาะแล้วสิไปตอนนี้อีกตอนนี้น้องยูจะไปเสาะของกินไปสู้พ่อกินก่อนเด้อทุกคน
แม่น
นี่เนาะทุกคนอย่างแรกน้องยูก็มา มาเอามักตองเนาะเอาส้มไปสู้เพิ่นกินอยู่สวนยางสวนยางของเราจะแม่นอึดส้มขนาดเนาะเพราะว่ามันอยู่ไกลได้ขึ้นไปถึงภูเลยจึงสามารถจะเอาส้มมากินได้ นี่ มักตองก็สิประมาณนี้ เอาไม้หัก นี่เนาะทุกคน น้องอยู่แม่นเกือบตาย นี่เราเอาไปเต็มนี่เนาะ นี่เราจะเอาไปสู้เพิ่นกินประมาณโอ้ มื้อนี้น้องยูสิกินส้มเต็มที่เลยเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เหือนหลังไม้เนาะไปเบิ่งว่าเราห้างเครื่องอีหยังเด้แล้วก็สิขึ้นไปเราลงเราขึ้นไปเฮือนนึงแล้วเนาะแล้วเราลงมาลงมาเพื่อที่มาเอาของกินเอาส้มขึ้นไปไหม นี่เนาะทุกคนเราก็มาเอาเครื่องอยู่ในบ้านนี่ละนี่ มีขนมด้วยเอาขนมไปกินเอาเกือบเนาะ แต่สิประมาณนี้เนาะเราก็ต้องคนไป เครื่องเราก็จะเอาไปประมาณนี้เนาะ สองสามถุง ไปเอามือ
มามาเอา
ตอนขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นจังเลย
มาเอาตัวนี้มาอีกอันเถอะเอาตัวข้างหน้าดูมา
เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่สวน
ส่วนยางเลย
สวนยางเลยเนาะทุกคนเอาสิบออกแล้วขนาดยังไม่ได้ขึ้นได้รถได้นี่เนี่ย
อย่าเกาะแม่อย่าเกาะแม่
ไปไปเจอกันเลย
ไปเลย
ก็สิสั้นอยู่ประมาณนี้เนาะขึ้นไปสวนยางของแฝด คุณเฮิงคุณสวนยางเฮา
ขนาดเลย ดีแต่ว่าเอารถมาได้ฮอดนี่
ดีแต่ว่าเอารถมาได้ฮอดนี่ละกะ
เอารถเอาเอาตามคำเอาให้เอาว่าเนาะ
ย่าง อ้าว
เอาลง
ย่างแต่นี่
ลงลงลงเอานี่เข้าขึ้นเข้าไปเลยก่อน
ย่างขึ้นพุ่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 น ก่อนเขาจะไปได้เขาก็ต้องใส่โซ่นี่เนาะ
กลัวเขาจะขโมย แล้วอันนี้เขาอีพ่อใส่จังเลย
อ๋ออีโพใส่แต่ไอเดียวนะ
ว่าใส่ส้มเนาะ
โบใส่ไอเดียว ใส่มั่วไปซะแล้ว ยานเขาไปได้ สองสามอันเนาะทุกคนใส่ใส่รถ <laughs> ขาดเป็นรถเยอะนี่บัว่าแหละสั่งอันโลสั่งอันเดก็อู้ฟ้าหองสั่งโซ่ร้อยกิโลมาเขียนไว้ จะมีคันไดนี่เพิ่นเอาตรงหัวมาไว้แล้วเพิ่นเอ็ดคันไดให้เนาะ โอ้เจ็บบ้า เจ็บสุดๆเลย บ่มีห้องกระเป๋าเปเนาะ มาเปขึ้น น้องบอมเล่นขึ้นไปเทว่าทุกคน สองโมงแล้วส่วนที่ลงมาได้แล้วก็ขึ้นไปอีกเนาะ อย่าไปเบิ่งวิวอยู่เถิงเนาะสิปานได้ทุกคน ทุกคน คนที่จะขึ้นมาเหิงพี่ได้คนที่เห็นวิวแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย ดูน้องบอม
ง่ายทุกวันเอาขึ้นมาเศร้าสวยเลย เอาขึ้นมาเศร้าสวยแรงเศร้าสวยแรง
ให้ได้เขาขึ้นมา หาก็ยังซ้ำนี่แล้วเนาะ นี่นะทุกคน มันกะ สั่นเติบเนาะเห็นไหมนี่ก็คือว่าแบบผางพื้นเหมือนซื่อๆเนาะบ่เนาะขึ้นไปส่วนยางอีกสั่นอีก สิประมาณนี้เนาะวิวอยู่กอง นี่ สวยงาม
ถ่ายไปเถอะ เลี้ยวไปเพิ่นบ่เห็น
อันนั้นเฮือนเฮาเนาะอันนั้นเนาะนี่มีหลังคาอยู่นั้นอันนั้นเป็นเฮือนเฮา ไป
เลี้ยวไปนี่เห็นมีแต่
ย่างขึ้นไปต่อ
ภูนี่เรียนเรียนเรียนกันเลย
เนาะ
งามอยู่วันนี้ยามพักก็งาม
ไป ย่างขึ้นไปก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นกินข้าวแล้วคุณ โอ้มาแล้วเด้อมาต้องให้เด้อ สองโมงแล้วมาฮอด
อ๋อตายตายเอา
ว้าว พี่ยางมื้อเช้าเจ็บโป๊ะเลย น่ะ
เฮ้
ว้าวเจ็บโป๊ะเลยอู้ได้ไล่อยู่ก็อยู่มึงไหมอู้ออกไล่ไล่อู้ว้าวมึงไหม
อือ
ก้า
เช้าเดียวเนาะหันมาฟุ้น
ฝนตกทุกคนเมื่อเช้านี้เขามาฝนตกแห้งแห้ง
แม่นเอ้ย
โคตรแห้งเลยเขามาเขาคิดได้พูดละแถวเนาะแล้ววันนี้
อีพ่อมาฮับอีพ่อมาฮับ
เมื่อเช้านี้เขาเขาคิดมาได้ครึ่งแถวฟ้าห้องที่แรกก็คิดว่าสิมาแต่ตอนสามโมงสามโมงก็ตีสามว่ะ เนาะไม่ละตีสามว่าสิมาตอนตีสองตีสามแล้ววันนี้พ่อคิดว่ามันน่าเป็นใจเลยแล้วบุญยังอะ
อืม ฟ้าบ่เป็นใจ
แม่นแล้วบุญยังห้าโมงแล้วก็ยังบ่ฝนแล้วพ่อกี้กับห้าโมงสี่โมงสี่โมงไปเนาะ
อีพ่อปลุกมาคิดอย่างอีก
แม่นปลุกมาคิดอย่าง คิดได้พูดละครึ่งหนึ่งฟ้าห้องครึ่งประมาณห้านาทีฝนมาบาดเดียวบ่ฮู้เลยทุกคน
เฮงเฮงวะ
เบิ่งไปหมดเลย คิดว่ามันสิไหลที่หมดบัดท้ายได้หลายเนาะ
อย่าว่าไหลไปไหม เมื่อยต่าง
เห็นไหม
หันใจบ่ออก
อ่ะไปเดี๋ยวอยู่มาสิฮะไอ้ที่นมส้ม
เดี๋ยว สสีน้ำส้ม
คิดอย่างว่ะอุ้ยฟ้าห้องกว่านี้เนาะ
นี่เนาะ ขึ้นมาฮอดนี่เขาก็มีสวนมักนัด นี่เขาปลูกมักนัดนี่เหลือมักนัดหน่อยเดียว นี่อันนี้ก็นู่กิน ฮะ เออยักน้อยก่อนเด้อ นี่ เขาปลูกมักนัด ยางเขาก็สิได้อยู่ประมาณนี้โปะนี้เนาะในลาย <laughs> อยากหัวเด้มีแต่โปะเดียวนี้ได้ลาย โปะนี้แปลกประหลาดทุกคนขีดแต่ละเทือนี้อู้สามมีดนี่ได้เต็มสองมีดเนาะอันนี้เป็นสองมีด ฝนตกมืดทิศเลยเนาะแบบเนาะสามสี่ทิศนี้ฝนตลอดเลยมันตกค่อยอยู่แต่ว่ามันตกอยู่ตลอดเนาะ
เมื่อส่วนโต๊ะนี้เต็มกันหมู่สองมี
อืม สองมีดโปะนี้เต็มกว่ามือ นี่เรือนั่นกะเรือเรือนั่นก็เต็มเต็มน้ำ เต็มน้ำฝน นี่เนาะทุกคนยังอยู่กับมาฮอดเถียงแล้วเนาะฟ้าก็ห้องแหงขนาดบึง บึงสภาพเถียงเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ เอองามขนาดงามกว่าเที่ยงผู้เดิมหมดโลกนี้บ่มีเพียงผู้เดิมงามเท่าเที่ยงเฮา <laughs> นี่เวลาฝนตกมาเฮาก็สิได้ลีอยู่แต่บนนั้นเนาะแล้วพัดลมพัดข้างกับพัดลมพัดทางนั้นมาเฮาก็สิได้ลีอยู่แจนี่ <laughs> แจกับตุกน้ำนี่
เถียงบ่ใหญ่ประมาณแมตรปลายแมตรปลาย
เฮาเอ็ดพอพอนั่งเสาห่มยามที่เฮาขีดยางเนาะ
สองเมตร
นี่ ขึ้นมาเพิ่นก็ตัดหญ้าแล้วเติบเนาะเนาะทุกคน ตัดหญ้า ไงเพิ่นตัดแล้วบักกะหลายแล้วไง เออ
สามมือ
สามมือก็คงมือนั่นอีพอตัดแต่ครึ่งมือหนึ่ง ครึ่งมืออีพอก็ตัดได้แถวหนึ่ง แล้วมือที่สองมาอีพอมาตัดทันได้สี่แถวแล้ววันนี้เพิ่นมาตัดซวยเนาะมีผู้ใดแด่เฮาก็สิไปบึ้งเนาะว่าผู้ใดแด่ตัดหญ้าให้เฮาเนาะทุกคนตอนนี้น้องยูสิขึ้นไปบึ้งเพิ่นอยู่ถึงเนาะทุกคน เพราะว่ามีคนนึงที่เพิ่นมาช่วยเฮาแล้วก็มีอ้ายเฮาเพิ่มเป็นสองคน แล้วฮับเมื่อยแล้วก็สลับเปลี่ยนกับอีพอเพิ่มเป็นสามคน น้องบอกกับน้องยูกะเป็นบันแห้งบันดาลใจมาเสียเพิ่น <laughs> เฮามา เอาข้าวมาส่งเพิ่นเนาะและว่าบางทีก็สิคิดอย่างต่อเนาะทุกคน นี่คือเวียกประจำวันของแต่ละมือน้องบอกกับน้องยูต้องมาคิดอย่างตอนเช้ากับตอนแลง ฮะ น้อยเศร้า น้อย เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมกันเนาะทุกคนว่ามีผู้ใดแด่ นี่เนาะ นี่ อันนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพี่สายที่เพื่อนเป็นเพื่อนของไอพีเฮาไอพีเฮาจะอยู่พุ่นเนาะพี่สายเฮาแท้ แล้วอันนี้จะเป็นเพื่อนของพี่สายเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยพี่สายตัดหญ้า เพื่อนเป็นหมูฮักหมูแพง แล้วเพื่อนก็มาช่วยตัดหญ้าให้น้องแฟดเวลาขีดยางนี้ตรงงูจะบ่มีเนาะส่วนหลายทุกคนตรงงูเผาหลายหลายแท้อยู่ส่วนยางน้องแฟดน่ะย่างไปเมกลางคืนมาเห็นบักกะหลายอีพ่อค้าบักกะหลายน่ะ ตัวบักใหญ่ๆท่อใดก็มีหมด แล้วเราก็เลยว่ามันตึบๆแบบนี้นะทุกคนไหมตอนที่บริตัดเนาะย่างไปก็สิบ่เห็นอันเดเลยเลยและอีพ่อหันละ บอกให้เพิ่นมาตัดให้และไอพีหันเพิ่นก็มาจากเวียงแด้แล้วก็อีพ่อบอกว่าให้ลูก มาช่วยพ่อตัดหญ้าแล้วเพิ่นก็เลยมาช่วยเนาะ นี่ เอาเจกระเจนเด้อ
พ่อนก็พ่อนบ่ได้
กระเจไข่ใบเอามา สบายบ่ได้เอามา
เอามา
อยู่หุ่นอยู่กองหุ่น ของพนาอันตี้
เอาไว้นี่หรือบ่ตัดนี่หรือ
ฮะ บ่เอาใบมาเลย
บ่เอาอันอันกระเจตี้บ่เอาใบใบกันอยู่นั้น ตอนนี้เพิ่นตัดแล้วเนาะนี่ เด็กน้อยกินข้าวแล้วก็สิมาทางโต๊ะทางนี้เนาะทุกคน นี่ ตอนนี้เราสิลง ไปเอาจัก ไปรับก่อน ทุกคน มามากินข้าวกันนี่อาหารเฮาอาหารสวย
แล้วมึงจะถือได้สักนี่
นี่ ตำบักหุ่ง
กลายเป็นตัวเลย
อันนี้ไข่พะโล้อีพ่ออีแม่เอ็ดนำกัน
ไข่สีชมพู มัน
ไม่ไข่พะโล้ได้ไข่สีชมพู
กับเอไก่เนาะแล้วก็ต้มไข่
อู้ ว่าเลยเห็นบ่เออเอามาเนาะ
เอายัง
มาทุกคนมากินข้าวกัน
มึง
มาจิโต
มึงมัน
กินกระปูปูไต้อีกแล้วเนาะ
อันนี้น้ำเจียวเจียวส้ม
อันใดอันเฮาอันฮักแหกเพลงไล่ ปูไต้เอาปูตายละ <laughs> หมดไต้แล้วที่ปูตายละ
นี่จะใส่เนี่ย
อืมเอาปูไต้เอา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 
กันเห็นเลย
ตาย
ไรคุบ
ไปเพื่อนแอร์ห้าบอกพี่ เขานะ
นี่เนาะ
หาเสี่ยง
เอาไม้อย่างปูด
ปูไต้กันจังวะ
เฮาว่าสิตำเสื้ออันนี้มาพุ่งอีแม่นะอีแม่บอกอันละอีแม่แกะซาแล้วเฮาบ่เอา
เลย
อีแม่บอกเอามากลับเอา เพื่อกลับเขาก็เลยเอามา
ตัวหนึ่งง่ายเนาะ
ขึ้นมา ไปสบายกูหมดแล้วนะ
ว่าบทเพลงบ่ว่าแล้วอยู่
ปลาทุกคนรู้ไหม เบิ่งตำหุ่งน้องบอมตำก็จนมืดเนาะความแซ่บเนาะรู้ไหม นี่ตอนนี้เขาก็เป็นเวลาพักผ่อนก็กินขนมที่คุณลุงฟังอุ้ยคุณพ่อฝั่งไทยฝากมาให้ กินขนมแล้วเพิ่นก็สิลงแล้วเนาะตอนนี้อีพ่อเพิ่นก็
มันดังมันโหดมันโหดบ่
กำลังรับ ใบอยู่
ไปวะ
เดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูก็สิล้างถ้วยล้างบ้วงก็สิไปเฮ็ดเวียกต่ออีกเนาะบอมเนาะ รอเบิ่งต่อไป รอต่อไปว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกหยัง
ใครสิ
ขั้นตอนต่อไปกันนี่เนาะ
คนเล่าวะ
ขั้นตอนต่อไปก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
มันเป็นนี้ เออ
อ๋อบัดนี้มันคือมากัดกินเขาแล้วคือมากัดกูบัดนี้
กินส้ม น้อยเฮาบ่กัดก็ของเฮา
กระบุกัดก็หักหน้าผากเฮาจนบ่มีบ่อนสิออกแล้วตึง
ตัวยุงกัดเนาะทุกคน
กี้คือบ่กัด
หลังจากกินข้าวตัวยุงจะไปกองนะตบได้ตีมันนะ
คือดื้อเนี่ย มันบ่ได้ปัดบ่ได้
ว้า
ปัดไปได้ละ
อันตัวนี้ไข่นี่ปัดได้นิดนึงตัวนี้
แต่เอาตัวนี้รับเมื่อเดือน
เอาตัวนี้ละบ่จึงบ่ได้ไปมือ
รับเมื่อสัก
ได้ใจน้องอยู่เลย
ปีนแล้วย่ามแล้วบ่
มามาทุกคนเฮาสิมากินส้มมักตองที่
ปีนแล้วย่าม
ที่เลือกพาอยู่
เฮาแบกมาเนาะนี่ หลังจากกินข้าวที่แสนจะ
นี่
ตื่นนอนมาแล้วก็
แซ่บแล้วเฮายังมากินส้มอีกเนาะ
มาได้เนาะ
อืม
มาได้ทุกคนมากินส้มนำกัน
ตื่นนอนแล้วมาแล้ว
นี่วิธีปอก
เออนี่ มีทันสมัย
มาเตื้อนอยู่อ่ะ
มีทันสมัย
เอาตื่นนอนแล้วกันสู้สู้ก็ตื่นแล้วก็โทรสู้แล้วสู้ก็มาก็
ตื่นเลย
เคยดูเต้นยากขนาดนั้นมันก็
โอ้นอนมาเบีย
อ่า ลุกขึ้นมากินน้ำกันละลุกเราไปล้างเครื่องละ
เมาค้างเนาะทุกคน
นอนอีก
ดินพรรษาหลายโพด มากินเป็นจังเดือดแจ้วนะ
เข็ม
เค็ม <laughs> บ่อยากสิเว้าอยากนอนเพิ่นสิบ่เพิ่นสิบ่กินนะ
ใจจืดใจดำ
นี่เนาะทุกคน นี่เนาะ ส่วนส่วนไอพีกับไอแลเพิ่นก็ไปตัดหญ้าอยู่ถึงเพิ่นอีกเนาะ น้องบอมกับน้องยูก็สิมาตัดนี่ช่วยเพิ่นเอาแรงงานเท่าใดก็ได้เนาะพอให้มันแล้ว
นี่สีผ้า นี่สีผ้า ผ้าแม่อีก
อืมเอาเอา
ตัดงานไม่
ไอ้น้อยๆแล้วเพิ่นมาตัดเอาก็ได้นะเฮ็ดกระป๋องหั่นเฮาตัดไอ้ใหญ่หั่นน่ะอืม
ถ้าตัดบ่ได้อยู่กระป๋องทอง
อืมตัดแถวกระโตอ้อมกระโตหั่นบ่อืม ตัดแถวนี้หั่นน่ะ
เบี้ยอย่างก็ออกได้ก่อน
เจ้าบ่เอาแก้นยางไปกาบ่พอ
โลกอย่างอันนี้บ่เอา
หืดหืดเอี้ยเอี้ยขี้จะออกแล้วว่าซั่นบ่ <laughs> พานักเป็นคนนะเบิ่งหั่น
ผ้านี่ได้ประมาณห้าหลู
คนได้คนยังบ่ได้โท
ต้องต่อบ่ต้องวนกับมันนะปักกันนี่นะ
อ๋อตัวยุงไล่ให้ไล่บ้านเนาะเนาะ ฝนก็ตกมาอีกทุกคน
เมื่อกี้กินข้าวอยู่คือฝนตกมา
เนาะเมื่อกี้นี่เอาค่อยๆได้บ่อมผ้าปิวบางพี่เวนตายแล้ว
ตัดจำดินแม่
ตัดจำยินได้เลย
พาบ่เรียนไปจำมา
ลืมเอาผ้าข้อมาเอ้ยเฮาเอาแต่ผ้างอมมา ตัวบอมนั้นเป็นผู้สาวกรรมกรหันใด
แข่งตา
<laughs>
ตกเพิ่มถึง
พากับเขาแหง
สุดที่จะเข้ามาขอมาเบิ้ง มาเบิ้งแม่เขาของเขาอันนี้นี่ว่าเขาข้าว
มาเบิ่งแม่
อันนี้ว่าเขาข้าวอันนี้ระบักดำดำ
มานี่มานี่ อันนี้เบิ่งนี้ พาวิ่งเวลาทุกคน
เบิ้งอันนี้ของบันหน้า
โอ้ฟ้าห้องแหงขนาดเฮาบ่ได้คิดยากเนาะทุกคนคิดบ่ได้เนาะ คิดบ่ได้ฝนตก
ได้ บ่ได้ฮักเต็มบ่ได้ฮักเครื่องโปะซับมาเออ
แม่น
ส่วนน้อยสิได้เครื่องโปะสุดนี้
ได้อยู่ประมาณนี้ เห็นขาวๆอยู่เนาะอันนี้แหละอย่าง
พัดว่าสุดนี้คิดอย่างน้อยๆเนาะแต่ว่าพัดว่าสิเซ็งสิเอาเงินที่เดินไปจ่ายค่ามันประกาศ
สิเอาเงินที่เดินไปจ่ายค่าไปประกาศปีสุดนี้ คิดอย่างได้น้อยอีกเดือนนี้น้องยูก็สิไปเอาเงินไปจ่ายค่าใบประกาศขอเงินอีพ่อแหละบอมทำงานทำงานหาเงินไปวันวันเพื่อสิให้อีพ่อจ้าง <laughs> ทุกมือนี้มาจ้างอีพ่อก็ได้คน เออ มาจ้างอีพ่ออีพ่อจ้างเขามาก็บอมทุกมือนี้เขาได้เงินจ้างได้
ส่วนหลายคิดอย่างก็ไม่ค่อยได้อ่านเพิ่นเนาะทุกคน เพราะว่าอ่าน ซื้อซื้อน้ำมันใส่รถ <laughs> ไปโรงเรียน
ไม่ได้อ่านเพิ่นแต่ว่าซื้อน้ำมันไปใส่รถไปโรงเรียน ตอนนี้เราก็ตัดหญ้าไปได้ครึ่งนึงเนาะทุกคนแต่ว่าน้องบอกว่าน้องยูต้องไปช่วยอีพ่อจับตรงหัวเนาะเพราะว่าอ่าตรงหัวเดียวที่ลองสารเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นพยาธิหลายเนาะทุกคนเขาก็เลยว่าสิไปช่วยอีพ่ออีกเนาะมือนี้เราไปทุกมือเนาะทุกคนเมื่อมือนี้เราได้เวลาสิไปซักยางัวแล้วเราก็เลยว่าสิลงไปเนาะแต่ว่าลงมาแล้วทุกคน มาเจอกับนี่ ฝนห้าใหญ่ กำลังเริ่มมา จะเริ่มมาจากบ้านเขาเนาะอันนั้นก็คือบ้านเขาเนาะทุกคนเริ่มมาแล้วตอนนี้บอบกับอยู่กับฟ้าวเมือก่อนแบบว่าสิซักยาตรงหัวโบราณเนาะ เพราะว่าฝนตกใส่หัวสิแล่นหนีหมดเดี๋ยวเขาก็สิไปเจอกันอยู่เหือนเนาะทุกคน ตัดหญ้าไปได้ครึ่งแถวแล้วเนาะ ทุกคนตอนนี้น้องบอบกำลังอยู่เดินทาง
น่าเสียสูงนะทุกคนได้
ตอนนี้น้องบอบกำลังอยู่เดินทางสิไปขังเนาะ นี่คือยาของเราสิไปซัก
นี่คือยาที่จิปซักเนาะสแลงแต่ว่าอยู่เอาปะอยู่ที่ขังแล้วเนาะทุกคน
แมน ไปบึงแสลงเนาะคัดว่าซักคือน้องบอมประมาณปีนึงเนาะน้องบอมจริงจะฟื้น
เดิน ชาตินี้ก็บ่ตื่น
<laughs> เดี๋ยว
ชาตินี้ก็บ่ตื่นคัน
แม่นเดี๋ยวเราสิไปพึ่งแสลงไงพอซักยาตรงหัวเป็นจังไดเนาะอันนี้คือมากอ่ามากก้อมากก้อป้าที่เพิ่นเอามาให้เนาะบอมเนาะ
มักก้อ มักก้อ อืม ผลไม้หายาก ในฤดูฝน
บึงคากัดนี่กระหูนะแข้งบักแข็ง
เต็มนี่มาดู
ทั้งเข็มทั้งแข้งเออ เขาจะกินในมันนี้ทุกคน น้องอยู่มักในอ่ะ น้องอยู่คือข้ามน้ำไปเก็บน้ำไปอ่ำอยู่ฟากพูดฟากเหนือพูดขึ้นภูไปเก็บเนาะ อย่าพับชมพร้อมกันเนาะทุกคน เรามาแล้วเสียบ
คนเก็บเอาหมดเลยปัง
เมี่ยงดอก
ไม่เลือกประกอบแล้ว
ยัง เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ข้างแล้วทุกคน นี่เนาะทุกคน ธรรมชาติมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่ฝนตกห้ากระเสาแล้วค่ะมีขี้เมฆเกาะอยู่นำภูเขาอย่างสิเนาะ ตุงหัวอีพ่อกะห้องมันมาแต่ละตูละเออเกะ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 เออเออเออ ไล่เข้าบ่ ไปหุย บักน้อยๆนั่นยานบุมาพุ่น เฮ้ย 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 เอาไป
ในอีคู่นี่ก็เริ่มมีละ เริ่มเห็นจุ่มละ
เฮ้ย ไป ไรเอาเมตัวนั้นเลยสำคัญนะบอมเฮ้ยมันไปได้บ่เอาเอา ทุกคน มันเหมือนจะรู้ว่ามันจะโดนสักยา แต่แบบว่ามันกลัวๆไม่กล้าจะเข้ามา เข้ามาบอมไล่มาบอม มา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  อ่ะเกลือเกลือเกลือ เออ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 เข้าไปอืม เข้าไป มึงทงบอมแลน <laughs> นี่นะคะทุกคน เข็มสักยา ก็จะประมาณนี้เพราะ มึงเข้ม
ลงตั้มแม่ลงตั้มไปซ่อนมันแม่
เพราะยี่สิบเข้มเพราะ เข้ม
มึงก็เห็นว่าอัน กูตัวมึงก็เห็นว่ะ
น้องบอมกจิมัด
เห็นไหม
เดี๋ยวเราก็สิขอตัวซักยางัวกันเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนตอนนี้บอมก็อยู่ก็ได้ซักยาแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเวียกอีกอย่างหนึ่งของบอมก็อยู่ที่ช่วยอีพ่อเก็บอีเมเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบทั้งคนและทั้งสัตว์ที่มีโรคระบาดเนาะทุกคนระบาดหนักเลยช่วงนี้
แม่น แล้วเราก็มาซักยาตรงหัวเนาะเป็นเวียกหนึ่งก็คืออาจจะฮู้แล้วเนาะว่าเฮาบ่ทันเฮ็ดคลิปลงมือหนึ่งต่อสองคลิปก็จะประมาณนี้เนาะต้องมาซักเซาสวยแรงเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะว่าเรา
แม่น
มึงมาอีกหมื่น
จะไปเอ็ดเวียกหยังแด่ ทุกคนหลังจากที่เฮามาจากการขีดยางแล้วเราก็มาแต่งกินเนาะนี่สิเอ็ดแกงนอกิน เออ ส่วนอีแม่ก็สิเอ็ดแกงตัวป่าเนาะอีแม่ไปตลาดไปซื้อปลาได้ สามตัวจักโลแม่ สี่โลสี่ตัว จัก
ลองดู
สองโลปลาตัวใหญ่ เพิ่นสิเพิ่นผู้ที่มาตัดหญ้าช่วยสิมากินข้าวนำเนาะก็เลยว่าไปซื้อปลามากิน นี่เนาะทุกคนนี่สองคนเฮาก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
แม่น
ตอนนี้ก็สิเริ่มเข้านอนเพราะว่ามื้ออื่นต้องมีธุระไปโรงเรียนเหมือนเดิมแม่เนาะทุกคนก็สิประมาณนี้เนาะที่ทุกคนถามมาว่าเป็นอย่างคือเห็นลงคลิปต่อมือนึงต่อสองคลิปเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเฮ็ดเวียกช่วยพ่อเฮ็ดเวียกช่วยแม่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อเฮ็ดเวียกช่วยแม่
แม่น บ่ได้ไปไสเลยเพราะว่า
<laughs> เฮ็ดเวียก
อันบางบางเทื่อเราเฮ็ดเวียกเราก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเป็นเป็นแบบมันจำเป็นแล้วมันก็เฮ็ดว่าฟ้าวแต่หั้นทุกคนก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป
แม่นแล้ว อัน ที่ทุกคนเห็นน้องบอมกับน้องยูหั้นนะบ่เห็นคือว่าไปขีดยางเนาะมื้อนี้คือว่าฝนตกแล้วทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วฝนก็ตกมาอีก
แม่น
แล้วเขาก็เลยว่ามือมือมือสวยนี่เขาขึ้นไปว่าจะไปขีดยางอีกแต่ว่าขึ้นไปแล้วฝนตก
ฝนตอนฝนตกตอนกินข้าวก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้อันขีดแม่น
ขีดยาง แม่นแล้วก็กลับมากินข้าวตอนแรกกับฝนอีกเนาะทุกคนก็เลยว่าบ่ได้ไปขีดยางเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มื้อหน้ามีโอกาสดีเราจะพาทุกคนไปขีดยางน้องบอมกับน้องยูเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะโชว์ฝีมือการขีดยางให้เบิ่งเนาะเข้าแกนเข้าติดก้นจนจำปลาย
แม่น ข้าวแกน แต่แต่หัวจนจำปลายเลยนะความเขาแกนนั่น
แล้วคลิปนี้บอกกับยูกะสิขอลาทุกคนไปก่อนเนาะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูให้คลิปต่อไปเด้อ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องวอมกับน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ
เพราะว่าเฮาก็สิมีแหงบันดาลใจมาจาก เอฟ ซี ทุกๆคนเลยเนาะให้กำลังใจบอมกับยูจึงมันมีบอมกับยูทุกมื้อนี้คลิปนี้เฮาก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะ
แม่น บ๊ายบาย
บ๊ายบาย